ว่าน้องมาโรงเรียนทุกวันไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
โอ้โห 10,000%นะ ถ้ามีนะโอ้โหเอาผมไปเข้า ตารางได้เลย
มีการเชิญออกจริงไหม
เมื่อสักครู่นี้ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ว่าเราไม่ได้มีการเชิญน้องออกบัญชีรายชื่อน้องก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าจะต้องให้เด็กออกอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ ก็คือมีอยู่กรณีเดียว
มีกรณี
มีกรณีเดียว
การจ่ายค่าเทอมครบแล้วหรือยังคะ
อันนี้ผมไม่สามารถพูดได้ครับเพราะเป็นเรื่องทางเงินนี่ผมพูดไม่สามารถพูดของใครได้ครับ
เราพูดไม่ได้ เรื่องส่วนตัว เพราะเดี๋ยวไปกระทบเด็ก
หากพี่การดำเนินคดีแล้วเรียกค่าเสียหายถึง50 ล้านจริงๆกลัวจะกระทบถึงชื่อเสียงแล้วก็ผู้ปกครองคนอื่น
ผมยังไม่รู้เลยเขาจะเอาประเด็นไหนที่ศาลจะรับเพอๆกลายเป็นผมไม่อยากพูดนะเพอๆกลายเป็นฟ้องเท็จแล้ว <laughs> อย่าเลยอย่างคุณมร